สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง จันสี Online NEWS วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง ตามรอยปิดแฟ้มคดีน้องชมพู่ โดยเขม่าปืน เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลุงพล ตกเป็นผู้ต้องสงสัย คนเดียวที่เหลืออยู่ในแฟ้มของตำรวจจริงหรือ ปริศนาการเสียชีวิตของน้องชมพู่ แห่งบ้านกกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ค้างคาใจสังคมนานปีเศษ ความจริง คดีควรปิดลงเรียบร้อย เมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่มีบางส่วนทางเทคนิคยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเหตุผลให้พลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ต้องขอยืดระยะเวลาออกไป ไม่ต้องการให้คนร้ายดิ้นหลุดในชั้นศาล ตลอดขวบปี คณะทำงานสางปม หนูน้อยวัยสามขวบ ทำงานกันไม่ได้หยุดพัก ในที่สุดเตรียมสรุปสำนวน การสอบสวน รวบรวมพยานหลักฐาน ที่ใช้เวลาแกะรอยตามคำสั่งของพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุข ตั้งแต่ลงพื้นที่เกิดเหตุวันแรกที่พบศพเด็ก เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามารถประมวลพฤติกรรม แห่งคดี ระบุ น้องชมพู่ พักอยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสาม หมู่สอง หมู่บ้านกกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร มีพื้นที่ติดกับภูเขาภูเหล็กไฟ ได้หายตัวไป เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที ถึง เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาที ของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีน้องสดิ้ง พี่สาววัย สิบสี่ ปี เห็นเป็นครั้งสุดท้าย ส่วนพ่อและแม่ของเด็กออกไปทำงานนอกบ้าน จากการสอบถามพยานทั่วทั้งหมู่บ้าน ไม่มีใครพบเห็น ชาวบ้านช่วยกันออกปูพรมติดตามค้นหา และเชื่อว่าเด็กหญิงอายุเพียงสามขวบ ไม่มีทางเดินหลงป่าไปไหนได้ไกล บริเวณดังกล่าวสามารถเข้าถึงจุดเกิดเหตุพบศพในอีกหลายวันต่อมาได้ห้าเส้นทาง แต่ละเส้นทางไม่มีใครพบเห็นน้องชมพู่เดินผ่าน มีเพียงเส้นทางเดียวที่ผ่านสวนยางท้ายหมู่บ้าน พยานสองคนให้การเห็นผู้ต้องสงสัยเดินออกมาช่วงเวลา เก้านาฬิกาเศษ ส่วนการสอบสวนอุปนิสัยของน้องชมพู่ หากมีคนแปลกหน้ามาอุ้ม จะร้องโวยวายทันที แต่ในขณะที่หายตัวไป ปราศจากเสียงร้องและขัดขืน พยานเด็กที่อยู่บริเวณนั้น ไม่มีใครได้ยินเสียง เชื่อว่าบุคคลที่พัวพันเอาไป ต้องเป็นบุคคลรู้จักคุ้นเคย สามารถเข้าถึงตัวเด็กได้ ประกอบด้วยบุคคลสิบคน แต่จากการตรวจสอบพยานบุคคล และพยานหลักฐานข้อมูลอื่น ในห้วงเกิดเหตุไม่มีบุคคลที่น้องชมพู่ไว้ใจ อยู่ใกล้เคียง รวมถึงเส้นทางเข้าไปยังเขาภูเหล็กไฟ เกือบทุกคนสามารถยืนยันที่อยู่ได้อย่างชัดเจน นอกจากผู้ต้องสงสัยคนเดียว ไม่สามารถยืนยันฐานที่อยู่ได้อย่างชัดเจน ทั้งยังมีพยานบุคคลระบุพบ อยู่ในเส้นทางที่สามารถเข้าไปยังที่เกิดเหตุได้ หลังจากเด็กหายตัวไป ผู้ต้องสงสัยขับรถกระบะไปรับพระ วัดภูผาแอก เพื่อไปส่งยังสถานปฏิบัติธรรมอีกจังหวัด และได้พูดคุยกับพระที่เป็นพยาน ในเวลาต่อมาเด็กหายตัวไป แต่ข้อเท็จจริงยังไม่มีใครในละแวกนั้น แจ้งแก่ผู้ต้องสงสัยถึงการหายตัวไปของน้องชมพู่ เมื่อสอบสวน ถิ่นที่อยู่ห้วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกา ของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ต้องสงสัยไม่สามารถยืนยันได้ แต่กลับปรากฏข้อเท็จจริงว่า ได้พบกับพยานสองปาก บริเวณร่องน้ำบนเขาภูเหล็กไฟ เป็นเส้นทางลงมาจากเขา มุ่งหน้ากลับบ้าน ในลักษณะท่าทางมีพิรุธ พยานทั้งสองมีการเรียกทักทาย แต่ผู้ต้องสงสัยไม่ตอบ ผลจากการตรวจศพของแพทย์นิติเวช โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานี สันนิษฐานเวลาตายของเด็ก ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนั้นยืนยันได้อย่างชัดเจนว่า ในขณะที่เด็กถูกทอดทิ้งไว้จุดแรก บริเวณท้ายหมู่บ้าน ก่อนทางขึ้นภูเหล็กไฟ ยังมีชีวิตอยู่ ก่อนมีการเคลื่อนย้ายไปบนจุดพบศพ สอดคล้องกับผลตรวจของนักโภชนาการระบุ สภาพร่างกายของน้องชมพู่ หากขาดน้ำในสภาพแวดล้อมที่มีอุณหภูมิสูง ย่อมถึงแก่ความตายได้ โดยไม่ต้องทำร้ายร่างกาย ขณะที่นักวิทยาศาสตร์ของสำนักพิสูจน์หลักฐาน จังหวัดมุกดาหาร ได้เก็บวัตถุพยานหลายอย่าง ขณะเดียวกัน การสอบปากคำผู้ต้องสงสัยหลายครั้ง การเป็นพิรุธในลักษณะกลับไปกลับมา และไม่ตรงกัน พยานบุคคลอื่น มีการไปข่มขู่พยานบางปากให้กลับคำในประเด็นเรื่องเงื่อนเวลาที่พบเจอกัน สอดรับ ผลการเข้าเครื่องจับเท็จที่สรุปว่าผู้ต้องสงสัยมีพิรุธในการตอบคำถาม จากพยานหลักฐานทั้งหมดของคณะทำงานพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ บ่งชี้ได้ว่าผู้ต้องสงสัยคนเดียวเท่านั้นจะนำตัวน้องชมพู่ไป และมีการทอดทิ้งในจุดแรก เพื่อกลับมาทำธุระ หาพยานบุคคลอ้างอิง แล้วกลับเข้าไปพาตัวเด็กขึ้นบนเขาภูเหล็กไฟ ทิ้งไว้ในป่าลึกที่ไม่มีผู้คน เพื่อให้พ้นไปจากตัวเอง เป็นเหตุให้เด็กขาดน้ำ ขาดอาหาร ถึงแก่ความตาย ก่อนกลับมาจัดฉากอำพรางคดี ให้หลงเป็นเรื่องการฆาตกรรม ร่วงละเมิดทางเพศ ด้วยการถอดเสื้อผ้า ถอดรองเท้า ตัดเส้นผม จงใจให้คล้ายเป็นเรื่องของไสยศาสตร์มนต์ดำของเขมร เบี่ยงเบนไปถึงคู่กรณีขัดแย้งของพ่อเด็ก คณะทำงานสืบสวนสอบสวน ทั้งหมดที่ใช้เวลาคลี่คลาย หาพยานหลักฐานมัดผู้ต้องสงสัย นานถึงปีเศษ ได้บทสรุป เตรียมรวบรวมพยานหลักฐาน ให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกกตูม จังหวัดมุกดาหาร เสนอศาลจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับผู้ต้องสงสัย ส่วนผู้ต้องสงสัยรายนี้เป็นใคร ตรงกับใจที่หลายๆคนคาดไว้หรือไม่ ไม่นานคงมีคำตอบ ขอบคุณเจ้าของภาพประกอบทุกภาพนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องจันสี Online NEWS ด้วยนะคะ และเราจะทำคลิปดีๆ มานำเสนอกับเพื่อนๆอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ